สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับสะสมโทเค็นแลกจันทราสองหน้าและไอเทมอีกเพียบเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมาตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนจนไปถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 นั่นเองนะครับผมชุดนี้ก็คือชุดจันทราสองหน้านะหรือว่าใครที่เรียกหัวนี้กันก็คือหัวบาวันนั่นเองนะครับผมหรือว่าหัวแมงสาบหรือว่าหัวจุกที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนทจะมา สุ่มให้น้องๆดูว่าลุงเนทจะใช้กี่เพชรแล้วก็จะเสียกี่เพชรนั่นเองนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าจะได้แค่ หัวจุกสีฟ้านะครับผมเพราะว่า สีที่เป็น อันเนี้ยสีที่หัวบาวันใส่อะที่บาวันใส่อะมัน ลุงเนทมีแล้วนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ลุงเนทด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่กดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่ทุกคนกิจกรรมก็จะมาเป็นตู้รังผึ้งแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของโทเค็นนะครับผมแล้วก็ไอเทมต่างๆในนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่ได้โทเค็นมาแล้วเนี่ยสามารถแลกได้ด้วยนะคุณดูนี่ แลกท่าทางนะครับแลกไอซ์ฟอร์นะครับแล้วก็ นี่หน้ากากเอ้ยนี่มันเป็นหน้ากากไอ้นี่นี่หว่าไวก๊อตนี่หว่าทุกคน ก็วันนี้นะครับลุงเนทจะมาสุ่มหัวจุกสีฟ้าแล้วกันนะครับหรือว่านี่อันนี้ แล้วกันนะครับ หัวจุกนี้ ใครเคยใส่ครับคนดู โบเคนหรือเปล่า นะครับผมใครรู้จักโบเคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก็สุ่มครั้งแรกนะครับผมมันจะฟรีนะคนดูตรงนี้นะครับผมก็ กดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมถ้ามันแจกฟรีก็จัดเลยแล้วกันนะครับปึ้ง ได้เป็นกล่อง ของปืนนะครับวิกเตอร์เปิดเลยนะฮะผมโอเค ก็ในส่วนของการเติมผมลืมบอกไปนะครับในส่วนของการเติมเพชรนะครับก็เราจะได้ในส่วนของโทเค็นด้วยนะครับผมนี่รับไปได้เลยนะฮะแล้วก็ ตรงนี้อะไรเอ่ยกระเป๋าผีเฮ้ยกระเป๋าผีก็สวยอะคนดูดูดิ รับเลยแล้วกันนะครับ กระเป๋าผีสวยมาก <laughs> โอเคนะครับมา ก็มาสุ่มต่อดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะล่าโทเค็นกันต่อนะครับผมหัวสีฟ้านะครับจะใช้75โทเค็นในการแลกนั่นเองนะครับผมก็ไปเลยดีกว่านะครับผม150ครั้งแรก จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกัน จะได้ไหม นี่ โอ้ มันได้สูงสุดแค่3โทเค็นเองเหรอวะคนดู เนี่ย โอ้แย่แล้ว อย่างนี้ก็กว่าจะได้ก็ตายดิ โอ้โหได้9เองอะ ยังได้9โทเค็นอยู่เลยอะคุณดู เนี่ย ผมสุ่มไป150 3-4 ครั้งแล้วอะ โอ้ไม่ไหวอะแบบเนี้ย นี่ไม่ได้เลยอะดูดิ ไป เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่วะ1,400 1,400 เอ้ย 4,425 เพชรปะเมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละนะครับผมก็ ลองบวกลบคูณหารกันเอาดูนะครับผมใครที่รู้ว่าลุงเนสเสียกี่เพชรนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับตอนนี้เรามี12โทเค็นนะฮะ ก็เรากดไปอย่างรวดเร็วเลยดีกว่าหุ้ยมา3ว่ะแต่ว่า ได้ช่องเดียวนะแต่เป็น3อันนะ มา ดูสิ วันนี้เราจะ <laughs> งบ 4,000 เพชรจะได้หัวบาวันสีฟ้าหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันนะครับผมแล้วก็น้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมน้องๆ FC คนเก่าๆก็อย่าลืมไลค์แชร์แล้วก็อย่าลืม กดไลค์เยอะๆนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ตอนนี้เรามีเท่าไหร่23โทเค็น มา ไหม ยังไง ปึ๊บ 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 ออกแต่กล่องอะไรก็ไม่รู้ดูดิ โอ้ มาเป็นตู้ มาเป็นอีโวเหมือนเมื่อก่อนดีกว่าอีกเนาะเอาหินมาแลกหินแปลงร่างมาแลกอะไรเงี้ย แต่ก็มันก็แพงเหมือนกันหมดอะอันนี้ก็แพงอันนู้นก็แพง <laughs> แบบใหม่ก็แพงแบบเก่าก็แพงนะครับ ปึ้งเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้า โอ้โห มาได้อันนี้อันนี้มีแล้ว ไม่ได้อยากได้เลยแต่ว่ามันการันตีนะคุณดู คือผมสุ่มไปประมาณ เนี่ยผมมีแล้วใช่ไหมผมสุ่มไปประมาณ1,000 กว่า ใช่ปะ 1,500 1,600 เพชรนะครับ การันตี บาวันนี้นะอันนี้นะชุดสีแดงเนี่ยชุดตึงสุดอะคุณดูโอเค ก็ เผื่อ ไว้ น้องๆตัดสินใจแล้วกันนะครับผมเผื่อฟุกได้เหมือนผมนะครับผมก็คือใช้แค่1,000 กว่าเพชรเองนะครับผมการันตีชุดนี้ นะก็ลองไปคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับผมว่าใครจะ ไปเติมสุ่มนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมใช้ไป1,000 กว่าเพชรเองนะครับได้ชุดนี้เลยนะเมื่อกี้การันตีออกมานะครับ ก็ถ้าไม่เชื่อนะครับก็ลองกอย้อนกลับคลิปไปดูว่าผมใช้กี่เพชรนะ ประมาณ1,000 กว่าเพชรประมาณ 1,600 1,700 เพชรนะครับ ประมาณนี้การันตีด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมวัดดวงเสี่ยงดวงดูนะครับผมไม่แน่เหมือนกันนะครับผมอาจจะได้การันตีไม่ชุดใดก็ชุดหนึ่งแหละ แต่ผมได้ไปชุดนี้ไงเสียดายว่ะน่าจะการันตีชุดสีฟ้าไปเลยอ่ะโอ้ รู้อยู่แล้วว่ามีไงแล้วแบบ การันตีออกมาปะโท GM หนอ GM ตอนนี้เรามี 45 โทเค็นแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์แชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับผมฝากกดไลค์ให้ทะลุกันไปเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะ เป็นเพื่อนกับลุงเนสนะครับผมตอนนี้สมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับผม ก็ สมัครสมาชิกช่องได้นะครับผมเพื่อรับสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผมว่าผมสมัครแล้วใครที่สมัครแล้วชื่อมันจะเป็นสีเขียวนะ ก็เดี๋ยว ลุงเนสจะ add เพื่อนไปนะครับผมพิมพ์ UID ไว้เลยนะฮะ ปุ๊บ ไป สุ่มมาตั้งนาน 3,000 เพชร ดูดิ ได้49โทเค็น โอ้ โคตรเลยวะ รอบนี้ไม่ออกออกมา2จะได้ป่าวะ75โทเค็นเนี่ยคุณดู ขออีก20โทเค็นผมว่าไม่น่าได้ป่ะ โอ้โห ไปอุ๊ย ไม่แน่นะโทเค็นออกมาเยอะแบบเนี้ย62ครับ ปล่อยให้มันรันไปก่อนคุณดูนี่เทคนิคผมนะปล่อยให้มันหมุนไปก่อนแล้วก็กดทิ้งปั๊บนี่ไงได้มา4อันใช่ปะ เหลืออีก10อัน10โทเค็นปล่อยให้หมุนไปก่อน1ปั๊บ ปั๊บแล้วก็กดทิ้งเลย โอ้โห รอบนี้ได้เท่าไหร่ได้2หรอวะ ขออีก ขออีก อีกเท่าไหร่อีก6โทเค็น ได้ไหมวะ สามมาสามมา สามโทเค็นหมดแล้ว โอ้โหโคตรแพงอ่ะคนดู 4,400 เพชรอ่ะ เหลือ3โทเค็นจะได้ไหมวะ375 เพชร เหลืออีก3โทเค็นจะได้มุ้ย เรามาดูกัน นะครับอย่าลืมไลค์แชร์คลิปนี้ให้ลุงเนสด้วยนะคุณดู กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามนะ โอ้โห2โทเค็นสุดท้ายครับมาดูกันครับ 4,400 กว่าเพชรอ่ะคุณดูเรียบร้อยมาครับ2โทเค็น รู้แล้วอย่างนี้ได้แน่นอนนะครับมาอีก3มาอีก2ได้ปะมาอีก2ได้ปะ มาอีก2มาอีก1อีก1 1 1โอ้ ไม่มาว่ะอีก1เสียดายอ่ะ ถ้ามาอีกหนึ่งนี่ผมได้ไอวอลด้วยนะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมในส่วนของคลิปนี้ ได้แล้วนะครับสำหรับ นี่เลยนะครับ ชุด เขาเรียกอะไรจันทราสองหน้าสีฟ้านะครับผมแลกเลยแล้วกันนะฮะปึ้ม เรียบร้อยฮะได้มาแล้วนะครับหัวจุกสีฟ้าของผม แล้วก็ในส่วนของโทเค็นที่เหลือนะครับเราจะเอามาแลกเป็น อันนี้ก็ได้นะครับท่าทางแล้วก็นี่เลยนะครับไอซ์บอล นะครับก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ผมอยากได้ท่าทางว่ะ เก็บสะสมไว้นะครับ ลองดูอีกไหม เดี๋ยวค่อยก่อนดีกว่านะครับผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ 4,400 เพชรนะครับผมโดยประมาณนะคลิปนี้ก็เพชรที่มีอยู่นะครับผมก็หมดเลยนะครับโอเค ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ